อยากเป็น Data Analyst ต้องเริ่มยังไง ต้องมีทักษะอะไรบ้าง ดูคลิปนี้จบ รู้ครบแน่นอนค่ะ Sertis Tech Focus สถิติเปิดเผยว่าตำแหน่งในสายงานของ Data Analyst เนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึง 23% ภายในปี 2031 เนื่องจากเป็นอาชีพที่มีแนวโน้มเติบโตสูงในยุคแห่ง Big Data ฟังแบบนี้แล้วหลายคนคงคิดว่า Data Analyst เนี่ยเป็นอาชีพที่น่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ Sertis Tech Focus EP นี้เราเลยพามาดูกันว่าถ้าอยากเป็น Data Analyst ต้องเริ่มยังไง ต้องมีทักษะอะไรบ้าง เพื่อให้เป็น Data Analyst คนเก่งที่ตลาดต้องการตัวกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเริ่มกันที่คำนิยามสั้นๆของ Data Analyst กันก่อนค่ะ ซึ่ง Data Analyst เนี่ยคือนักวิเคราะห์ข้อมูลที่ทำหน้าที่เอาข้อมูลจำนวนมหาศาลในธุรกิจเนี่ยมาวิเคราะห์เพื่อตอบคำถามและแก้ปัญหาต่างๆ ให้ธุรกิจค่ะ โดยจะต้องทำตั้งแต่การเก็บข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล ไปจนถึงแสดงผลให้เข้าใจง่าย หรือที่เราเรียกกันว่าการ visualize นั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าทักษะที่ Data Analyst ต้องมีคืออะไรบ้าง เพื่อคนที่อยากเป็น Data Analyst เนี่ยจะได้เริ่มฝึกฝนได้ถูกต้อง โดยในคลิปนี้เนี่ยเราจะดูกันทั้ง hard skill และ soft skills เลยค่ะ ทักษะด้าน hard skill ที่ Data Analyst ต้องมีมีดังต่อไปนี้ค่ะ ทักษะด้านสถิติและความน่าจะเป็น โดย Data Analyst เนี่ยต้องสามารถเอาวิธีการทางสถิติและความน่าจะเป็นมาวิเคราะห์ข้อมูลในรูปแบบต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ทักษะด้านภาษาเขียนโปรแกรม เช่น Python R และ SQL ซึ่งเป็นทักษะพื้นฐานที่ Data Analyst ต้องใช้ในการจัดการกับข้อมูล Query ข้อมูล ทำความสะอาดข้อมูล และวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ ทักษะการทำ Data Visualization เล่าเรื่องด้วยภาพผ่านแผนภูมิ กราฟ หรือตารางต่างๆ ไปจนถึงสามารถทำแดชบอร์ดโดยการใช้เครื่องมือต่างๆ เช่น Power BI หรือ Tableau ค่ะ ทักษะในการทำงานกับ Database และ Big Data โดยต้องเข้าใจ Database รูปแบบต่างๆ และสามารถใช้เครื่องมือเช่น Hadoop Spark หรือ NoSQL ในการทำงานกับข้อมูลได้ค่ะ เข้าใจพื้นฐานการทำงานของ Machine Learning โดยจะต้องเข้าใจอัลกอริทึมรูปแบบต่างๆ เพื่อให้เราสามารถใช้โมเดลต่อยอดไปช่วยเราวิเคราะห์ข้อมูลได้ค่ะ มาต่อกันที่ทักษะเชิง soft skills กันบ้างนะคะ โดยจะมีดังต่อไปนี้ค่ะ มี business sense สามารถวิเคราะห์เรื่องต่างๆ ในเชิงธุรกิจ หรือเรียกได้ว่ามีหัวทางด้านธุรกิจ และเข้าใจธรรมชาติของธุรกิจนั่นเองค่ะ มี critical thinking สามารถระบุปัญหา วิเคราะห์ ตีโจทย์ และหาแนวทางแก้ไขที่เหมาะสมได้ค่ะ มีความคิดสร้างสรรค์ กล้าที่จะคิดนอกกรอบและทดลองสิ่งใหม่ๆ เพื่อหาข้อสรุปใหม่ๆ จากข้อมูลค่ะ มีทักษะด้าน storytelling เล่าเรื่องราวจากข้อมูล รู้จักพูดเรื่องยากๆ ให้เข้าใจง่าย และสามารถหยิบเอาแง่มุมที่สำคัญมาดึงความสนใจของผู้คนได้ค่ะ มีความละเอียดใส่ใจและให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆ เพื่อให้ได้ผลการวิเคราะห์ที่แม่นยำค่ะ สามารถคิดจากมุมมองของผู้อื่น เช่นลูกค้า เพื่อให้เข้าใจความต้องการของคนอื่น และหาแนวทางแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดค่ะ มีความเชี่ยวชาญในสาขาของตัวเอง โดยต้องมีความรอบรู้ในอุตสาหกรรมที่ทำงานอยู่ค่ะ เช่น Data Analyst ที่ทำงานในอุตสาหกรรมทางการเงิน ก็ควรจะมีความรู้ด้านการเงินอย่างเหมาะสมค่ะ และข้อสุดท้ายคือ พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ อย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะโลกของเทคโนโลยีและข้อมูลเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา ถ้าเราเรียนรู้ที่จะปรับตัวอย่างต่อเนื่อง ก็สามารถยืนหนึ่งท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงได้แน่นอนค่ะสำหรับใครที่อยากเป็น Data Analyst นะคะ ก็ลองฝึกฝนทักษะตามนี้ดู ปัจจุบันนี้มีคอร์สเรียนให้เลือกเรียนมากมายเลยค่ะ ถ้าเราตั้งใจและมุ่งมั่นมากพอ เป้าหมายการเป็น Data Analyst ก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นมาค้นหาเส้นทางที่ใช่ และเปิดประสบการณ์ความท้าทายใหม่ๆ ในโลกของ AI และ Data ที่ Sertis กันนะคะ เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเราได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้เลย โอกาสดีๆ รอทุกคนอยู่ที่ Sertis ค่ะ แล้วเจอกัน